Liverpool แมนยูตาลุกตีเลอมองแย้มเล็งชิ่งเลสเตอร์ซะแล้ว อิบราฮิมาไม่มา ฟีร์มิโน่ไม่มีห้าข้อ Liverpool รับมือเอซีมิลานประเดิมแชมเปี้ยนลีกนัดแรกในค่ำคืนวันนี้ หงส์โล่งอกคาดเอเรียสฟิตทันซีซั่นนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยทางยูริ ตีเลอมันนะครับผมมิดฟิลด์ดาวดังของทางเลสเตอร์ซิตี้ไม่ปิดโอกาสเรื่องการย้ายทีมในอนาคตอันใกล้นี้แต่ยันพร้อมทุ่มเทเต็มร้อยเพื่อต้นสังกัดเหมือนเดิมเลยนะ โดยทางยูริ ตีเลอมองนะฮะกองกลางคนสำคัญของทางเลสเตอร์ซิตี้สโมสรดังในศึกฟุตบอลอังกฤษเผยมาว่าตนเปิดกว้างให้กับทุกโอกาสในอนาคตถึงแม้ว่ากำลังเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดก็ตามทีนะ โดยปัจจุบันตีเลอมองเนี่ยเหลือสัญญาการค้าแข้งในถิ่น King Power Stadium แค่ถึงปี 2023 และเชื่อกันว่าเจ้าตัวนั้นกำลังเป็นที่หมายปองของสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างทางบาร์เซโลนา Real Madrid Liverpool และก็แมนยูซึ่งเขาได้บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรอัปเดตผมเปิดโอกาสให้กับทุกสิ่งทุกอย่างตลาดนักเตะเพิ่งจะปิดตัวลงไปแต่ผมยังอยากจะเปิดทางเลือกกับตนเองมากที่สุดนะในเวลานี้ ตราบใดที่ผมยังอยู่ที่นี่ผมก็จะทุ่มเทเต็มที่กับสโมสรซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมทำมาโดยตลอดและแน่นอนว่าตอนนี้กำลังพูดคุยกันอยู่เรื่องสัญญาฉบับใหม่ผมจะไม่บอกหรอกนะว่าผมจะเซ็นสัญญา และผมก็ไม่บอกได้ว่าผมจะไม่เซ็นเดี๋ยวเราจะได้รู้กันเองดาวเตะทีมชาติเบลเยียมวัย10 ปีรายนี้ก็ได้กล่าวนะฮะ ทางนี้ทางซีเลมองนั้นซึ่งย้ายมาจากทาง RS โมนาโกช่วงเดือนมกราคมปี 2019 ลงเล่นกับทางจิ้งจอกสยามไปแล้วทั้งสิ้น 112 นัดทำได้ถึง 18 ประตู Liverpool เตรียมรับศึกหนักในแมตช์ปะทะกับทางเอซีมิลานที่สนามแอนฟิลด์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่มบีนัดแรกในวันพุธที่ 15 กันยายนนี้โดยแมตช์นี้หงแดงต้องพยายามเก็บชัยจงได้เพื่อจะเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยในครั้งนี้ ซึ่งปีศาจแดงดำบุกไปเยือนดินแดนผู้ดีโดยไม่มีชาลาตัน อิบราฮิโมวิชกองหน้าตัวสำคัญที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนแต่ฝั่งของทางหงแดงนั้นก็พลาดใช้งานโรเบโต ฟิมิโนที่ยังต้องพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังหัวเข่าของเขา อย่างไรก็ตามแนวรุกของเจ้าของบ้านนะฮะยังอันตรายเหมือนเดิมขณะที่รอสเนลลี่นั้นก็ยังมีโอริเยชิรูหัวหอกจอมเก๋าซึ่งมีสถิติที่ดีเยี่ยมเวลาลงสนามพบกับทางเดอะเรดฉะนั้นในแมตช์เกมนี้เกมรับของทั้งสองทีมต้องเล่นให้ดีเพราะหากเผลอหรือทำพลาดเพียงนิดเดียวมีสิทธิ์เสียประตูทันที เรามาเริ่มกันด้วยที่ข้อที่ 1 กันก่อนกันละกัน งานนี้ฟิมิโน่ยังไม่พร้อม สิ่งที่ถือว่าน่าเสียดายในแมตช์นี้ก็คือการที่ทางโรเบโต ฟิมิโน่ไม่พร้อมนะฮะและจะกลับมาช่วยทีมโดยนักเตะมีปัญหาการบาดเจ็บตั้งแต่ก่อนที่ทางช่วยหงแดงเสมอกับทางสิงห์คราม chelsea เมื่อ2สัปดาห์ก่อนแล้ว โดยเกมล่าสุดที่บุกไปไล่ต้อนยุงทองลีดยูไนเต็ดนั้นกองหน้าชาวบราซิเลียนรายนี้ได้แต่นั่งเชียร์เพื่อนอยู่ที่บ้านเพราะคล็อปนั้นต้องการจะให้นักเตะพักฟื้นร่างกายเพื่อจะได้พร้อมสำหรับแมตช์สำคัญรับมือกับทางเอซีมิลาน อย่างไรก็ตามจากการซ้อมล่าสุดเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาฟิมิโน่ไม่ได้อยู่ในสนามซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเพราะเขายังต้องฟื้นจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังหัวเข่าซึ่งดูแล้วเหมือนกับว่าอาการยังไม่ค่อยดีขึ้นในเวลานี้ส่วนเรื่องกำหนดการในคืนทัพในตอนนี้หงแดงยังไม่รีบร้อนเพราะอยากจะให้บ๊อบบี้ฟิตสมบูรณ์แบบเต็มที่ ถึงอย่างนั้นก็ตามในส่วนของแนวรุกนอกจากนี้สามประสานอย่างทางติโก้โชต้าซาดิโอมาเน่และก็ Mohamed Salah กำลังอยู่ช่วงฟอร์มที่พีคที่สุดแล้วทีมยังได้ทาคุมิมินามิโนะหายเจ็บกลับมาซ้อมกับทีมซึ่งทำให้ขุมกำลังยังพอที่จะมีตัวเลือกในเกมบุกมากยิ่งขึ้นนะ ต่อมาข้อที่ 2 ขาดคาราตันแต่ยังมีชิรู ขณะที่ทางเอซีมิลานต้องบอกเลยว่าเป็นข่าวร้ายที่สุดแล้วของพวกเขาเพราะชลาตันอิบราฮิโมวิชนั้นไม่สามารถลงช่วยทีมได้เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายทำให้ไม่ได้ร่วมเดินทางกับทัพปีศาจแดงดำบุกถิ่นแอนฟิลด์ในครั้งนี้โดยทางอิบรานั้นถือเป็นนักเตะที่อันตรายที่สุดสำหรับทางครอปนะฮะโดยกุนซือชาวเยอรมันยกย่องหัวหอกชาวสวีดิชคนนี้ว่าเป็นนักเตะที่มีความสามารถพิเศษขณะที่เพิ่งหายเจ็บยังสามารถลงสนามและก็ยิงประตูให้กับต้นสังกัดได้ในเกมที่ชนะลาซิโอไป 2-0 เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา แน่นอนว่าการขาดทางอิบราฮิโมวิชคงทำให้แนวรับของทาง Liverpool ไม่ต้องเจอกับงานหนักมากมายนักถึงอย่างนั้นก็ตามอย่าลืมนะว่ามิลานยังมีหัวหอกชั้นดีที่เต็มไปด้วยประสบการณ์อย่างทางโอริเยชิรูที่อันตรายทุกจังหวะอยู่โดยเฉพาะลูกกลางอากาศซึ่งอดีตดาวยิงไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลและ chelsea ยังสามารถขู่แนวรับของเจ้าของบ้านได้โดยสถิติของเขาเนี่ยถือว่าเยี่ยมเป็นอย่างมากเพราะซัดไปแล้วถึง8ประตูจากทั้งหมด16แมตช์ที่มีโอกาสได้ปะทะกับแข้งทัพหงแดงในครั้งนี้ เจ้ามาข้อที่3มาติฟฟันไดคู่เซนเตอร์แบ็กสุดแกร่งตอนนี้คงไม่มีสาวกเดอะคอปปฏิเสธได้เลยว่าโจเอลมาติฟกับทางเฟอร์จิฟันไดคือ2กองหลังที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเพราะพวกเขาช่วยทีมไม่เสียประตูในลีก 3 จากทั้งหมด4แมตช์ที่ผ่านมาโดยมาติฟคนนี้กลับฟิตสมบูรณ์แบบและก็ทำงานได้อย่างแข็งแกร่งโดยเฉพาะในเกมที่ถล่มลีดยูไนเต็ดนะฮะเจ้าตัวแสดงให้เห็นถึงภาวะผู้นำและพยายามที่จะช่วยเติมเกมบุกส่วนเกมรับก็เหนียวแน่นทั้งลูกกลางอากาศและก็ลูกเรียดในครั้งนี้ ขณะที่ฟานไดค์มาตรฐานของเขายังคงยอดเยี่ยมเหมือนเดิม แม้หากจะมองจากภาพรวมแล้วนักเตะยังเล่นไม่เต็มร้อยสักเท่าไหร่นัก เพราะด้วยสภาพร่างกายที่ไม่ได้ลงสนามมานานเกือบทั้งซีซั่นที่ผ่านมาทำให้เขายังต้องใช้เวลาในการปรับจูนอีกสักพักนะฮะ โดยด้วยฟอร์มที่สุดยอดของสองปราการเหล็ก จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ทางอลิสันเบเกอร์ต้องออกมาสู่ฮกเพราะการเล่นที่แข็งแกร่งของพวกเขาทำให้โกชาวบราซิเลียนรายนี้ไม่ต้องทำงานหนักมากจนเกินไป และนั่นส่งผลต่อผลงานของหงแดงณเวลานี้ ต่อมาข้อที่ 4 มาเน่ลุ้นสร้างประวัติศาสตร์ให้ตนเอง หลายคนมองว่าในฤดูกาลนี้ซาดิโอมาเน่ทำผลงานได้ดีเยี่ยมเป็นอย่างมาก เพราะนักเตะนั้นช่วยประสานงานเกมรุกให้กับทางหงแดงได้อย่างไหลลื่น แต่มีข้อเสียอยู่เรื่องเดียวก็คือจังหวะการจบสกอร์ที่ขาดความเฉียบคมไปหน่อย ในเกมกับทางลีดเห็นชัดเจนเลยว่ามาเน่มีจุดบอดในเรื่องการยิงประตู เพราะแมตช์ดังกล่าวนั้นเขามีโอกาสได้ง้างเท้าตะวันข่าย ถึง 10 ครั้ง แต่กลับทำได้แค่1ลูก ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงทดเวลาบาดเจ็บซะด้วยนะฮะ ฉะนั้นสิ่งนี้ครอปเนี่ยคงต้องเน้นย้ำมาเน่มาว่าให้มีความละเอียดในการยิงประตู เนื่องจากการเล่นเกมฟุตบอลถ้วยยุโรปนั้นไม่เหมือนในลีก หากพลาดโอกาสสำคัญไป อาจจะส่งผลต่อรูปเกมไปเลยก็เป็นได้ และขณะเดียวกันในแมตช์รับมือกับเอซีมิลาน หากดาวเตะชาวเซเนกัลรายนี้สามารถส่งบอลไปซุกก้นตาข่ายอย่างน้อย1ลูกจะทำให้เขานั้นมีสถิติซัด 20 ประตูในเกมบิ๊กเอียและก็ทำให้เจ้าตัวนั้นสามารถเดินตามรอย Mohamed Salah โซมูเอล เอโจ และก็ดิดิเย่ ด็อกบาซึ่งเป็นแข้งจากทางแอฟริกาที่ยิงประตูได้มากมายขนาดนี้ และสุดท้ายข้อที่ 5 นะผมงานนี้การเริ่มต้นดีย่อมสร้างหนทางที่สดใส แน่นอนว่าเกมนี้ถือเป็นบิ๊กแมตช์อย่างแท้จริง เพราะมิลานกับทาง Liverpool ได้ชื่อว่าเป็นสโมสรมหาอำนาจลูกหนัง และแน่นอนว่าการห้ามหันในแมตช์นี้ พวกเขาต้องการ 3 คะแนน เพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัย อย่าลืมนะว่ากลุ่ม B คือกลุ่มแห่งความตาย หรือ Group of Death เพราะคู่แข่งพวกเขายังมีแอตเลติโกมาดริดและก็เอซีโปโตฉะนั้นในแมตช์ประเดิมสนามในเกมการรับชนะจะทำให้ทีมนั้นได้เปรียบทันที แม้ว่าในแมตช์นี้มันจะไม่ได้มีโทฟี่แชมป์อะไรเลย แต่นี่คือเกมสำคัญที่อาจจะกรุยทางทุกๆทีมให้เข้าไปสู่มหานครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ประเทศรัสเซีย ดินแดนที่เป็นเจ้าภาพในนัดชิงแชมป์แชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลใหม่นี้ก็เป็นได้นะ Liverpool ยังพอใจชื้นได้บ้างเมื่อแพทย์ประจำสโมสรระบุเลยว่าฮาวิเอเรียชกองกลางดาวรุ่งคาดกันว่าจะหายเจ็บกลับมาลงทันอีกครั้งในฤดูกาลนี้หลังเข้ารับการผ่าตัดข้อเท้าเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย โดยหงส์แดง Liverpool ยืนยันแล้วว่าเอเรียสนั้นมีอาการบาดเจ็บที่ข้อต่อที่ข้อเท้าของเขาหักนะฮะและหลังจากการผ่าตัดประสบความสำเร็จตอนนี้เขาก็เริ่มโปรแกรมฟื้นฟูร่างกายโดยไม่มีกรอบเวลาสำหรับในการคืนสนาม อย่างไรก็ตามดร.จิม ม็อกสัน แพทย์ประจำสโมสรได้กล่าวมาว่ามีความเป็นไปได้ที่เอเรียสจะกลับมาทันในฤดูกาลนี้เลย เราสามารถลดอาการข้อเท้าเคลื่อนได้ทันทีในสนาม และฮาวิก็ได้รับการผ่าตัดในวันนี้เพื่อซ่อมแซมกระดูกที่หักและเส้นเอ็นที่เสียหายจากเหตุการณ์นั้น การผ่าตัดประสบความสำเร็จ ดังนั้นการกลับมาของเขาจึงเริ่มต้นขึ้น เราจะไม่กดดันเขาด้วยการกำหนดกรอบระยะเวลาที่เจาะจงเกินกว่าจะพูดได้อย่างมั่นใจมาว่าเขาจะได้ลงเล่นอีกครั้งในรายการนี้หลังโปรแกรมฟื้นฟูร่างกายของเรา และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ